คุณพ่อคุณแม่เคยนั่งทานปลา แล้วคิดว่านี่แหละ คือสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ เราทุกคนต่างก็เชื่อกันแบบนั้นมาตลอด แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าปลาจานนั้นกำลังทำร้ายสมองและหัวใจของเราอย่างเงียบๆครับ มีงานวิจัยที่น่าตกใจชิ้นหนึ่ง ระบุว่าการเลือกทานอาหารผิดชนิดเพียงไม่กี่ครั้งต่อสัปดาห์ อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองและความจำเสื่อมได้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในฐานะหมอที่ดูแลผู้สูงวัยมานานกว่า ยี่สิบ ปี ผมกำลังพูดถึงเรื่องจริงครับ ผมเคยมีคนไข้ชื่อคุณยายสมศรี ท่านชอบทานปลามาก แต่ความทรงจำกลับแย่ลงเรื่อยๆ จนเราพบว่าอาหารบางอย่างที่ท่านทานเป็นประจำ คือสาเหตุที่เร่งให้สมองของท่านเสื่อมเร็วขึ้น ในวิดีโอนี้ ผมจะมาเปิดเผยทุกอย่างครับว่ามีอาหารชนิดไหนที่ต้องเลี่ยง และที่สำคัญกว่านั้นคือ มีอาหารสุดยอดอีก เจ็ด ชนิดที่เปรียบเสมือนยาอายุวัฒนะ ช่วยฟื้นฟูร่างกายได้จริง และโดยเฉพาะอาหารลำดับสุดท้าย เป็นสิ่งที่หาง่ายในบ้านเรา แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม ซึ่งข้อมูลนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมอยากรู้จริงๆครับว่ามีใครเคยรู้สึกกังวลเรื่องความจำแบบนี้บ้าง ถ้าใช่ช่วยพิมพ์คำว่าเข้าใจ ในคอมเมนต์หน่อยนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่า คุณกำลังรู้สึกอย่างไร และทำให้เพื่อนๆ คนอื่นรู้ว่าเขาไม่ได้เผชิญปัญหานี้คนเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่อาหารชนิดแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือปลาที่มีไขมันดีครับ ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่ผมพบบ่อยมาก ในกลุ่มคนไข้ผู้สูงวัยก็คือ ความเชื่อที่ว่าพออายุมากขึ้นแล้ว ต้องเลี่ยงของมันๆทุกชนิดทำให้หลายท่านไม่กล้าทานปลาอย่างปลาทู ปลาแซลมอน หรือแม้แต่ปลาซาดีนในกระป๋อง เพราะกลัวไขมัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่งครับ ให้ผมอธิบายแบบง่ายๆนะครับ ในปลาเหล่านี้มีไขมันชนิดพิเศษที่เรียกว่าโอเมก้าสามซึ่งประกอบด้วยสารสำคัญสองตัวคือ ดี เอช เอ และ อี พี เอ สารสองตัวนี้เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นชั้นเลิศสำหรับสมองและหัวใจของเราครับ มันไม่ใช่ไขมันตัวร้าย แต่เป็นไขมันดีที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อร่างกาย ทำไมมันถึงสำคัญมากเมื่อเราอายุมากขึ้น ก็เพราะว่าเมื่อเราอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ผนังหลอดเลือดและเซลล์สมองของเราจะเริ่มเสื่อมสภาพลงตามธรรมชาติ เหมือนเครื่องจักรที่ต้องการการบำรุงรักษาเป็นพิเศษโอเมก้าสามนี่แหละครับคือช่างซ่อมบำรุงที่เก่งที่สุด มันจะเข้าไปช่วยลดการอักเสบทำให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่น และที่สำคัญคือช่วยรักษาเซลล์สมองให้ยังคงทำงานได้ดีอยู่เสมอ อาการหลงหลงลืมลืมความดันโลหิตที่เริ่มสูงขึ้น หรืออาการปวดเมื่อยตามร่างกายที่หาสาเหตุไม่เจอ สิ่งเหล่านี้หลายครั้งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายขาดไขมันดี ชนิดนี้ครับมีงานวิจัยทางการแพทย์มากมายที่ยืนยันว่าการได้รับโอเมก้าสามอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและชะลอความเสื่อมของสมองได้อย่างมีนัยสำคัญ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อคุณป้ามาลีท่านมาหาผมด้วยเรื่องความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ยากมาก ผมจึงแนะนำให้ท่านลองเพิ่มปลาทูเข้ามาในมื้ออาหารเป็นประจำ ไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่กี่เดือน ความดันของคุณป้ามาลีกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ดังนั้นผมอยากให้ทุกท่านเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับไม่ต้องกลัวไขมันในปลาเหล่านี้อีกต่อไปให้เริ่มต้นทานปลาที่มีไขมันดีอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งปริมาณง่ายๆก็คือประมาณหนึ่งฝ่ามือของเรานี่แหละครับปลาทูบ้านเรานี่แหละครับดีที่สุด ราคาไม่แพง หาซื้อง่ายหรือจะเป็นปลาซาดีในกระป๋องก็สะดวกและมีประโยชน์ไม่แพ้กันครับ อาหารที่ดีที่สุดก็คือยาที่ดีที่สุดการทานปลาเหล่านี้เป็นประจำคือการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาวที่ไม่ต้องใช้เงินมากมายเลยครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยว่าอยากให้สมองของเราแข็งแรงไปนานๆช่วยพิมพ์คำว่าสมองดีลงในคอมเมนต์ให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับเอาละครับมาต่อกันที่อาหารมหัศจรรย์ชนิดที่สองกันเลยนะครับสิ่งที่ผมเรียกว่ายาชะลอวัยจากธรรมชาตินั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับ ผมเข้าใจดีเลยครับว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นเบาหวาน หรือกังวลเรื่องน้ำตาล มักจะกลัวว่าผลไม้จะหวานเกินไปใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างสตรอเบอรี่หรือบลูเบอร์รี่ กลับมีน้ำตาลน้อยกว่าผลไม้ชนิดอื่นหลายอย่างเลยครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ในผลไม้ลูกเล็กๆเหล่านี้อัดแน่นไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระสารเหล่านี้เปรียบเสมือนกองทัพทหารชั้นยอดที่คอยปกป้องเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราไม่ให้เสื่อมสภาพหรือแก่เร็วเกินไปครับ เหตุผลที่มันจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับวัยเราก็คือเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะสร้างกองทัพทหารเหล่านี้ได้น้อยลงกรอบป้องกันตามธรรมชาติของเราจึงอ่อนแอครับ อาการอ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุผิวพรรณที่ไม่สดใสเหมือนเก่าหรือสายตาที่เริ่มฝ้าฟาง อาการเหล่านี้คือสัญญาณว่ากรอบป้องกันของเรากำลังต้องการความช่วยเหลือครับ มีงานวิจัยที่ชัดเจนจากต่างประเทศเลยนะครับว่า ผู้สูงวัยที่ทานเบอร์รี่เป็นประจำจะมีอัตราความเสื่อมของสมองช้ากว่าคนที่ไม่ได้ทานอย่างเห็นได้ชัดผมมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณป้านิดาท่านมักจะบ่นว่าไม่มีเรี่ยวแรงเลยทั้งวัน ผมเลยแนะนำให้ท่านลองนำเบอร์รี่แช่แข็งสักหนึ่งกำมือเล็กๆมาใส่ ในโยเกิร์ตทานทุกเช้าผ่านไปแค่เดือนเดียวคุณป้านิดากลับมาด้วยใบหน้าที่สดใสขึ้นมาก ท่านบอกว่าตอนนี้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นเยอะเลยครับ ดังนั้นนะครับไม่ต้องกลัวความหวานของเบอร์รี่อีกต่อไปให้เริ่มทานวันละประมาณหนึ่งถ้วยตวงก็พอครับ ถ้าหาซื้อสดๆลำบากหรือกลัวแพงให้ใช้แบบแช่แข็งเลยครับคุณภาพดีไม่แพ้กันแถมยังเก็บไว้ได้นานนำมาปั่นเป็นน้ำผลไม้ หรือทานกับโยเกิร์ตก็อร่อยและมีประโยชน์มากครับการเติมผลไม้เล็กๆเหล่านี้เข้าไปในทุกวัน คือการส่งกองทัพทหารเข้าไปดูแลร่างกายของเราโดยตรงเลยครับ ใครเห็นว่าข้อมูลนี้สุดยอดมากๆพิมพ์คำว่าว้าวให้หมอหน่อยนะครับมาถึงอาหารชนิดที่สามกันแล้วนะครับข้อนี้สำคัญมาก เพราะเป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนเข้าใจผิดกันมานานหลายสิบปีนั่นก็คือไข่ไก่ครับผมเชื่อว่าเกินครึ่งของคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ต้องเคยได้ยินคำเตือนที่ว่าอย่ากินไข่ทุกวันเดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้นใช่ไหมครับความเชื่อนี้ฝังหัวเรามาตั้งแต่เด็กแต่ในฐานะหมอ ผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่านี่คือความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องแล้วในปัจจุบันครับให้ผมอธิบายแบบนี้นะครับไข่ไก่คือแหล่งรวมสารอาหารชั้นยอดโดยเฉพาะโปรตีนคุณภาพดีที่สุดชนิดหนึ่งที่หาได้ง่ายโปรตีนก็เปรียบเสมือนก้อนอิฐที่ใช้สร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราครับนอกจากนี้ในไข่แดงยังมีสารสำคัญที่ชื่อว่าโคลีนซึ่งเป็นอาหารโดยตรงของสมองช่วยในเรื่องความจำได้อย่างน่าทึ่งทำไมโปรตีนและโคลีนถึงสำคัญอย่างยิ่งยวดในวัยของเราก็เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยกล้ามเนื้อของเราจะฝ่อและลีบลงตามธรรมชาติทำให้การเดินเหินไม่มั่นคงเหมือนเดิมยกของหนักไม่ค่อยไหวและรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงอาการหลงลืมง่ายก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าสมองของเรากำลังต้องการอาหารเสริมครับการขาดโปรตีนและโคลีนก็คือการปล่อยให้บ้านของเราทรุดโทรม โดยไม่มีช่างมาซ่อมแซมนั่นเองสมัยนี้มีงานวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่นับร้อยชิ้นที่พิสูจน์แล้วครับว่าคอเลสเตอรอลในไข่ไก่แทบจะไม่มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของคนส่วนใหญ่เลยตรงกันข้ามการทานไข่ไก่ในปริมาณที่เหมาะสมกลับให้ประโยชน์มหาศาลครับผมมีคนไข้อยู่ท่านหนึ่งคุณลุงประเสริฐท่านกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลมากจนไม่ทานไข่มาเป็นสิบปีท่านมักจะบ่นว่าไม่มีแรงเดินไม่ค่อยไหวหลังจากที่ผมได้อธิบายความจริงเรื่องนี้และแนะนำให้ท่านลองกลับมาทานไข่ต้มทุกเช้าผ่านไปสองเดือนท่านกลับมาหาผมด้วยสีหน้าที่ดีขึ้นมาก บอกว่าตอนนี้รู้สึกมีกำลังวังชามากกว่าเดิมเยอะเลยครับ ดังนั้นผมอยากจะบอกทุกท่านว่าเลิกกลัวไข่ไก่ได้แล้วครับให้เริ่มต้นทานไข่วันละหนึ่งถึงสองฟองได้เลยและที่สำคัญที่สุดอย่าทิ้งไข่แดงเด็ดขาดนะครับเพราะสารอาหารดีๆส่วนใหญ่อยู่ในไข่แดงนี่แหละครับไข่ไก่คือสุดยอดอาหารราคาถูกที่ธรรมชาติมอบให้เราอย่างแท้จริงครับใครที่รักสุขภาพและตั้งใจจะเริ่มทานไข่ทุกวันพิมพ์คำว่าสุขภาพดีมาเลยครับ เราเดินทางมาถึงอาหารลำดับที่สี่กันแล้วนะครับนี่คือรากฐานที่สำคัญของสุขภาพดีที่หลายคนมักจะมองข้ามนั่นก็คือผักใบเขียวครับผมทราบดีครับว่าสำหรับผู้สูงวัยหลายท่าน ผักใบเขียวอาจจะไม่ใช่อาหารจานโปรดสักเท่าไหร่ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเคี้ยวยากบ้างรสชาติขมบ้างหรือบางทีก็ไม่รู้ว่าจะนำไปทำอาหารอะไรดีแต่ผมอยากจะขอให้ทุกท่านลองเปิดใจสักนิดนะครับเพราะประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในผักสีเขียวเหล่านี้มันมหาศาลจริงๆครับในผักใบเขียวโดยเฉพาะผักสีเขียวเข้มอย่างคะน้าตำลึงหรือผักโขมจะอุดมไปด้วยสารอาหารสองชนิดที่เปรียบเสมือนฮีโร่สำหรับวัยของเราเลยครับตัวแรกคือวิตามินเคซึ่งทำหน้าที่เหมือนปูนซีเมนต์ที่คอยเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ และตัวที่สองคือลูทีนกับซีแซนทีน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนแว่นกันแดดคุณภาพดีที่คอยปกป้องดวงตาของเราจากความเสื่อมครับทำไมสองสิ่งนี้ถึงจำเป็นมาก ก็เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น กระดูกของเราจะบางลงตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าภาวะกระดูกพรุนทำให้เสี่ยงต่อการหักได้ง่ายขึ้น และดวงตาของเราก็จะเริ่มเสื่อมลง เสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก หรือจอประสาทตาเสื่อมได้ง่ายขึ้นครับ อาการปวดหลัง ปวดตามข้อกระดูก หรือสายตาที่เริ่มพร่ามัว มองเห็นไม่ชัดเหมือนเดิม ล้วนเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเรากำลังต้องการฮีโร่ทั้งสองตัวนี้อย่างเร่งด่วนครับ มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมากนะครับว่า เพียงแค่เราทานผักโขมลวกแค่หนึ่งถ้วยเล็กๆ เราจะได้รับวิตามินเคในปริมาณที่มากกว่า ความต้องการของร่างกายตลอดทั้งวันเสียอีกครับ มันเป็นวิธีเสริมสร้าง กระดูกที่ง่าย และราคาถูกที่สุดเลยครับ ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณป้าอำพร ท่านมาหาผมด้วยอาการปวดหลังเรื้อรังและสายตาที่เริ่มฝ้าฟาง ผมจึงแนะนำให้ท่านลองนำตำลึงหรือคะน้ามาใส่ในข้าวต้มหรือแกงจืดทานทุกวัน จากที่ท่านไม่เคยชอบทานผักเลย ท่านก็เริ่มลองทำดูผ่านไปหลายเดือน ท่านกลับมาเล่าให้ฟังด้วย ความดีใจว่าอาการปวดหลังดีขึ้นมาก และรู้สึกว่าตาใสขึ้น มองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นครับ ดังนั้นนะครับผมขอแนะนำให้ทุกท่านลองตั้งเป้าหมายง่ายๆ คือทานผักใบเขียวให้ได้ อย่างน้อยวันละหนึ่งถ้วยครับ ถ้าเคี้ยวยาก ก็ให้นำไปลวกให้นิ่มลง หรือใส่ในข้าวต้ม ใส่ในแกงจืด หรือจะนำไปปั้นรวมกับผลไม้ก็ได้ครับ การเติมสีเขียวเข้าไปในจานข้าวทุกวัน คือการเติมความแข็งแรงให้กับกระดูกและดวงตาของเราโดยตรงครับ เพื่อกระดูกที่แข็งแรงของเราทุกคน ช่วยพิมพ์คำว่าแข็งแรงลงมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับ มาถึงลำดับที่ห้าแล้วนะครับ นี่คือขุมพลังเล็กๆที่หลายคนมองข้ามไป เพราะความกังวลบางอย่าง นั่นก็คือถั่วและเมล็ดธัญพืชต่างๆครับ ผมได้ยินบ่อยมากเลยครับว่าอย่ากินถั่วเยอะนะ เดี๋ยวอ้วนเพราะไขมันมันเยอะ ความคิดนี้ทำให้หลายท่านพลาดของดีราคาถูกไปอย่างน่าเสียดายครับ จริงอยู่ที่ถั่วมีไขมัน แต่ส่วนใหญ่เป็นไขมันดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คล้ายกับไขมันในปลาเลยครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ในถั่วและเมล็ดพืชอย่างอัลมอนด์ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์หรือเมล็ดฟักทอง อุดมไปด้วยแร่ธาตุตัวหนึ่งที่เปรียบเสมือนยาวิเศษสำหรับวัยเรานั่นก็คือแมกนีเซียมครับ ผมขอเรียกแมกนีเซียมว่าเป็นยานอนหลับจากธรรมชาติเลยครับ เพราะมันช่วยให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายลง ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญมาก เพราะปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งของผู้สูงวัยก็คือเรื่องการนอนหลับใช่ไหมครับ ทั้งอาการนอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ตื่นกลางดึกบ่อยๆ หรืออาการเป็นตะคริวที่น่องตอนกลางคืน ปัญหาเหล่านี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ร่างกายของเราเริ่มขาดแร่ธาตุแมกนีเซียมนี่แหละครับ เมื่อร่างกายขาดสารที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกกระสับกระส่าย และนอนหลับได้ไม่เต็มที่ มีข้อมูลทางการแพทย์ที่สนับสนุนเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับว่าการได้รับแมกนีเซียมอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้นอย่างมาก ซึ่งส่งผลให้เรารู้สึกสดชื่นและมีพลังงานในวันรุ่งขึ้นผมมีคนไข้หลายท่านเลยครับที่มาปรึกษาเรื่องนอนไม่หลับผมมักจะแนะนำวิธีง่ายๆก่อนเลยคือให้ลองทานอัลมอนด์หรือเมล็ดฟักทองอบสักหนึ่งกำมือเล็กๆเป็นของว่างในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นหลายท่านกลับมาบอกผมด้วยความประหลาดใจว่าแค่ทำแบบนี้ก็ช่วยให้กลางคืนหลับง่ายขึ้นและหลับสนิทขึ้นมากจริงๆครับดังนั้นนะครับผมอยากให้ทุกท่านลองดูใหม่อย่ากลัวไขมันในถั่วอีกเลยครับแต่ให้ทานในปริมาณที่พอเหมาะ นั่นคือประมาณหนึ่งกำมือเล็กๆของเราต่อวันก็เพียงพอแล้วครับ อาจจะทานเป็นของว่างหรือโรยหน้าสลัดโรยหน้าโยเกิร์ตก็ได้การเพิ่มของว่างเล็กๆน้อยๆแบบนี้เข้าไปในแต่ละวันอาจจะช่วยแก้ปัญหาการนอนไม่หลับที่เรื้อรังมานานก็เป็นได้นะครับใครอยากมีพลังงานดีๆตลอดทั้งวันช่วยพิมพ์คำว่าพลังงานลงมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับเอาล่ะครับเราเดินทางมาถึงอาหารชนิดที่หกกันแล้วนะครับข้อนี้เกี่ยวกับแหล่งพลังงานหลักของเราโดยตรงเลยนั่นก็คือธัญพืชไม่ขัดสีหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อข้าวกล้องครับผมเข้าใจถึงความเคยชินของคนไทย เราเป็นอย่างดีเลยครับว่าเราเติบโตมากับการทานข้าวขาวที่หอมนุ่มอร่อย หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าวกล้องนั้นแข็งกระด้างเคี้ยวยากและรสชาติไม่คุ้นเคย แต่ผมอยากจะขอเวลาสักครู่เพื่ออธิบายถึงความแตกต่างที่สำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพในวัยของเราครับให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้นะครับพลังงานจากข้าวขาวก็เหมือนกับการจุดไฟด้วยกองฟางครับมันจะลุกพรึบขึ้นมาอย่างรวดเร็วให้พลังงานสูงในช่วงสั้นๆแล้วก็มาดับไปอย่างรวดเร็วเช่นกันแต่พลังงานจากข้าวกล้องนั้นเปรียบเสมือนไฟจากถ่านไม้ครับมันจะค่อยๆลุกติดอย่างช้าๆแต่ให้ความร้อนที่สม่ำเสมอและยาวนานกว่ามาก ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับวัยเราก็เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญและระบบย่อยอาหารของเราจะทำงานช้าลงร่างกายของเราจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดมากขึ้นครับ อาการอ่อนเพลียหมดแรงในช่วงบ่าย หรืออาการหิวบ่อยระหว่างมื้ออาหารรวมถึงปัญหาเรื่องการขับถ่ายไม่สะดวกท้องผูกทั้งหมดนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับการที่เราได้รับพลังงานแบบไฟกองฟางมากเกินไปครับ มีเรื่องเล่าจากคนไข้ของผมท่านหนึ่งครับคุณลุงวิรัชท่านเป็นข้าราชการบำนาญที่มักจะง่วงนอนและหมดแรงทุกช่วงบ่าย จนไม่เป็นอันทำอะไรเลยผมจึงแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนจากการทานข้าวขาวล้วนมาเป็นการผสมข้าวกล้องลงไปครึ่งหนึ่งก่อนในช่วงแรกไม่น่าเชื่อครับว่าแค่เดือนเดียวคุณลุงกลับมาเล่าให้ฟังอย่างตื่นเต้นว่าอาการเพลียตอนบ่ายของท่านหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยครับ ดังนั้นผมไม่ได้ขอให้ทุกท่านเลิกทานข้าวขาวในทันทีนะครับแต่ผมอยากจะขอให้ลองเริ่มต้นจากการผสมข้าวกล้องลงไปในข้าวขาวดูก่อน อาจจะเริ่มจากสัดส่วนน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นจนคุ้นเคยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในหม้อข้าวของเราในทุกๆวันนี้ จะช่วยให้เรามีพลังงานที่สม่ำเสมอไปตลอดทั้งวันเลยครับการทานธัญพืชไม่ขัดสีปริมาณครึ่งถ้วยต่อมื้อก็เพียงพอแล้วครับใครเห็นว่าไอเดียการผสมข้าวแบบนี้เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมช่วยพิมพ์คำว่าสุดยอดลงมาในคอมเมนต์หน่อยนะครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอาหารชนิดสุดท้ายลำดับที่เจ็ดแล้วนะครับและนี่คือสุดยอดอาหารที่ผมคิดว่าถูกคนไทยมองข้ามมากที่สุดทั้งๆที่มันมีประโยชน์มหาศาลและราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อนั่นก็คือพืชตระกูลถั่วครับเวลาผมพูดถึงพืชตระกูลถั่ว ผมหมายถึงถั่วเมล็ดแห้งต่างๆเช่นถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำถั่วเหลืองหรือถั่วลูกไก่ครับผมทราบดีว่าหลายท่านอาจจะมองว่ามันเป็นแค่อาหารธรรมดาๆหรือบางท่านอาจจะกังวลเรื่องทานและจะท้องอืดแต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเรารู้วิธีทานที่ถูกต้อง เราจะได้รับประโยชน์ที่คุ้มค่าอย่างยิ่งครับให้ผมอธิบายแบบนี้นะครับพืชตระกูลถั่วคือแหล่งของสิ่งที่ผมเรียกว่าโปรตีนสะอาดครับนั่นคือเป็นโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยเสริมสร้างและรักษามวลกล้ามเนื้อของเราได้ดีไม่แพ้เนื้อสัตว์แต่ที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือ มันแทบจะไม่มีไขมันเลวหรือคอเลสเตอรอลเหมือนในเนื้อสัตว์ติดมันเลยครับทำไมโปรตีนสะอาดถึงเป็นกุญแจสำคัญสำหรับวัยเราก็เพราะว่าในวัยนี้เรายังคงต้องการโปรตีนเพื่อรักษากล้ามเนื้อไม่ให้ฝ่อลีบแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องระดับคอเลสเตอรอลและสุขภาพของหัวใจมากขึ้นเป็นพิเศษครับ อาการเหนื่อยง่ายหน้ามืดวิงเวียนหรือแม้กระทั่งความเสี่ยงของโรคหัวใจ และหลอดเลือดส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราบริโภคไขมันเลวมากเกินไป พืชตระกูลถั่วจึงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ นี่คือสุดยอดอาหารที่ผมมักจะเน้นย้ำกับคนไข้โรคหัวใจและคนไข้ที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงเสมอว่าให้พยายามทานเป็นประจำเพราะมันไม่เพียงแต่ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลแต่ใยอาหารที่สูงมากในถั่วยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีเยี่ยมอีกด้วย ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณป้าสมสรีท่านกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลมาก ผมจึงแนะนำให้ท่านลองลดการทานเนื้อสัตว์ติดมันลง แล้วหันมาทำแกงจืดหรือสลัดที่ใส่ถั่วลูกไก่หรือถั่วแดงเข้าไปแทนผ่านไปหกเดือนผลเลือดของคุณป้าดีขึ้น อย่างชัดเจน และท่านยังบอกอีกว่ารู้สึกสบายตัวขึ้นมากด้วยครับ ดังนั้นผมอยากเชิญชวนให้ทุกท่านลองนำพืชตระกูลถั่วเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารให้บ่อยขึ้นนะครับ อาจจะเริ่มง่ายๆสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ครับหากกังวลเรื่องท้องอืดเคล็ดลับก็คือให้นำถั่วแห้งไปแช่น้ำค้างคืนก่อนนำมาปรุงอาหารหรือถ้าใช้ถั่วกระป๋องก็ให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับการเพิ่มโปรตีนสะอาดเข้าไปคือการมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับหัวใจของเราครับเพื่อหัวใจที่ดีของเราทุกคนช่วยพิมพ์คำว่าหัวใจดีมาเป็นกำลังใจให้กันและกันหน่อยนะครับจำเรื่องราวของคุณยายสมศักดิ์รีได้ไหมครับการเปลี่ยนแปลงอาหารเล็กๆน้อยๆได้มอบความสดใสกลับคืนมาให้ท่านอีกครั้งนี่คือข้อพิสูจน์ว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากเรื่องซับซ้อนแต่มาจากการเลือกสิ่งดีๆใส่จานข้าวทุกวันครับตอนนี้ผมมีคำถามสำคัญข้อเดียวครับอะไรคือคำสัญญาหนึ่งอย่างที่คุณจะมอบให้ตัวเองหลังดูวิดีโอนี้จบ ช่วยแบ่งปันคำสัญญานั้นในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เรามาสร้างแรงบันดาลใจให้กัน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกัน และส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้คนที่คุณรักนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ